สวัสดีครับวันนี้ก็ มาสาธิตนะครับเป็นแนวทางนะครับคนบางคนอาจจะทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับดูเป็นแนวทางครับในการถอดปืนกลนะครับปืนกลM60ปืนสมัยสงครามโลกครับตัวนี้ การลำกล้องก็ 7.62 นะครับตัวนี้ บรรจุด้วยสายกระสุนครับ100 นัดครับตัวนี้ปืนกลปืนแรมโบ้ครับ ปืนกลM60 เดี๋ยวต่อไปจะให้น้องเขาสาธิตการถอดประกอบขั้นตอนแรกก็เริ่มเลยนะครับ ตรวจความปลอดภัยว่าของปืนนะว่ามีกระสุนในลำเพลิงลำกล้องให้ดีดู ยกขึ้น ดูนี่ของภาพ เช็คดูว่ามีกระสุนมีอะไรไหมตรวจ กดฟ้องลั่นไกได้ ตั้ง เลย ติดไปกระถอด
ส่วนตัวนี้ถอดได้2แบบนะครับแต่วันนี้จะถอดชุดนี้เลย
นะครับถอดได้สองแบบ ถอดวิธีแรกครับถอดวิธีนี้ครับดึงขึ้นเลยครับตัวล็อกเลื่อนออก ล็อกพันท้ายออก ดึงแหนบครับออกครับแกนแหนบออกครับแยกออก ไปก็ดึงลูกเลื่อนครับ ลูกเลื่อนออกมา เลื่อนกับเข็มแทงชนวนครับอยู่ด้วยกันครับเข็มกันครับ วางไว้ก่อนครับให้ถอดปกติก่อนครับวาง ต่อไปก็ ถอด ด้ามปืนไม่จะถอดนี่ก่อนก็ได้ครับ
ใช่สิพูดอย่างนี้แหละ
ขยับมาดูใกล้ๆได้ครับตามกล้องดูชิ้นส่วนได้ครับ
มือจับด้วย
ตัวนี้ถอดได้ครับ ตัวนี้ก็ถอดได้ มีสลักเกียร์ ถอดออก ได้ แยกออกครับตัวนี้เป็นลิ้นใส่สายกระสุนนะเป็นฝาครอบห้อง เลื่อนครับตัวนี้ สลักมันสองอัน ไปก็จะถอด ลำกล้องนะครับ ถอดลำกล้องออก เอานี้ครับวางให้ นี่นะครับ มาดูได้ชิ้นส่วนครับเดินมาดูครับ ดูชิ้นส่วนครับ ไล่ตั้งแต่ นี่ครับ พันท้ายมันครับ พันท้ายแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นแหนบแกนแหนบแล้วก็ลูกเลื่อนครับแกนแทงชนวนอย่างนี้ครับตัวนี้ตัวล็อกฝาปิดตัวนี้เป็นสลักลึก ล็อกด้ามปืนนะ นี่เป็นสลักล็อกมัน ต่อไปก็จะเป็นสลักล็อก ฝาครอบห้องเลื่อนกับลิ้นสายใส่สายกระสุนนะ แยกออกมานี่ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวโครงปืนครับ นี่เป็นลำกล้องนะครับ นี่ครับ หลักๆครับต่อไปครับจะด้วยถอดชิ้นส่วนนี้อีกได้ครับในส่วน ชุดเข็มแทนชนวนครับเดี๋ยวให้น้องก็ถอดให้ดูนะครับ เปิด ดึงออกเลย
ต้องใจเย็นครับ
ใจเย็นครับนี่ครับ ดึงออกได้ครับ
ไม่งั้นจะกินมือ
ตัวนี้ก็ จะมีสลักอยู่ครับต้องเอาสลักออกก่อนครับ จากที่เคาะแทงออกก็ไหลออกแล้วครับนี่ครับไปก็จะคันออก ข้างในก็จะมีแหนบครับแหนบแล้วก็เข็มแทงชนวนอยู่ด้านในครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวล็อกสลักตัวล็อกเข็มครับนี่ก็แหนบครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นตัวรองแล้วก็เข็มแทงชนวนครับ นี่ครับชิ้นส่วนถอยซูมดูได้ครับนี่ครับชิ้นส่วนมัน ครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ถอยออกไปได้ครับปึ๊บ ต่อไปครับนี่คือครับชิ้นส่วนครับทั้งหมดครับ ถอดมาไล่มานะครับ1 2ไล่มาอันนี้เป็นการถอดแยกละเอียดอีกทีหนึ่งครับตัวนี้ครับ นี่ครับขอบคุณครับอันนี้คือขั้นตอนการถอดประกอบครับ ขอบคุณครับ